ยอดวันนี้เรามีคนมาแบกครับ GawGaBa นั่นเองนะครับผมนี่มันคือการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับกับน้องบวยนะครับกับผองเพื่อนอีสปอร์ตทุกๆคน <laughs> ชาเล่ พี่บวยผมชนะแล้วมาถึงผมไม่10 แต้มแล้วทุกคนผมชนะแล้ว ผมต้องทำแต้มมากกว่าคนอื่นเว้ยนี่คือกฎของเรานี่คือ ผมอ้าวห้องบน บ้าเอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาทางนี้แล้ว
ห้องบนครับ
วาย เฟพิษแอด
งั้นก็อยู่บ้านเฉยๆเลยไหมอยู่ฐานเฉยๆเลยผมไปยิงไงไป
<laughs> เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
หลอกเล่นนะหลอกเล่น
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาจังอ่ะ
อี เปิดมายิงกันเองหมดเลย แล้วก็เหลือบอยคนเดียว
10 seconds to go.
แปลกๆนะ
เพลินเพลิน
ไปเกินไป
แปลกแล้วนะ
<laughs>
แล้วมาเล่นโทรฟี่พี่
5 seconds before insertion.
ใช่มันอยู่ห้อง ครัว
Your drone has found a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เฮ้ยเราจะตามน้องบวยไปเราจะโชว์เกม ไปเลยบวยพี่ตามเอง เดี๋ยวพี่ตายคนแรก พี่ตายคนแรกก่อนเลยปั๊บ
อ๋อ
<laughs>
ตาแรกตาแรก
สุดยอด สุดยอดโอ้ช็อตนี้ของจริงนะจัด
มาไดบูตัวนึง
เฮ้ยของจริง
เออสุดยอดครับ ตายแล้วพี่ท็อปบันไดบูอะ ล่าสุดลีเชียนมันอยู่แถวแถวในไซ อยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้าแอด
อ่า
One op 4.
หลังบอมบีหลังโต๊ะบอมบีครับหลังโต๊ะบอมบี
อ่า
Op 4 eliminated.
<laughs> เฮ้ยของจริง ยังแกะแฟดกันอยู่เลย ยังแบบ ตาบอดฉันมองไม่เห็น ตัวอยู่ไลบรารีปะ เฮ้ย เฮ้ย เบิร์ดฟอยแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
ลีเชียนตายครับ
โอ้โห
เฮ้ยเอาว่ะ เอาไปเลยจุ๊บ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 
พัคลี่อยู่ library ฮะ
เฮ้ยแบบนี้
ห้องเล็ก library
Bomb has been located.
ว้าวซ่า เฮ้ยโดนได้ไง
Nice shot nice shot
ไอ้ ผมไปนมอีกตัว เอานี่เป็นโน
เป็นโนครับผมปิงให้ยังอยู่ เอ้ยสวยงามมาก
เฮ้ย สวยว่ะสวยว่ะเล่นกับคนดัง ผมว่าขวา
เหมือนจะห้องน้ำปิงสองตัวหนึ่งครับผมได้ยินเสียง
เสียงศัตรูเหรอ
พีคปิงสองพีค
Is no longer in your possession.
อ้า
Op 4 eliminated all friendlies.
กระสุนหมด กระสุนหมดเสียใจ น่าจะปาปืนใส่ได้จริงๆชนะเลย
เฮ้ยเกินไป
<laughs>
จัดไปเดี๋ยว พี่ก้องมานี่พี่ก้องแบบลองห้อยตรงเนี้ยปิงสองเดี๋ยวผมเผาแบบ ให้ยิงในไซส์สบายๆเลยรับรองว่าไม่ตาย
10 seconds to go.
หมายถึงพี่ไม่ตาย
เขาอะไม่ตายพี่จะโดนยิงตาย
5 seconds to go.
สุดยอด
ชงมาแบบนี้
<laughs>
You've located a bomb.
ดักบู หนึ่งดักห้องเล็กหนึ่งแล้วก็วายหนึ่ง
Make your way to its location.
ผมไม่ค่อยรู้ห้อง ไอ้
แถมดักในโทฟี่ด้วยเหี้ย
ดาวไปแค่จุด สุดยอด ยังไม่ทันไปถึงเลย <laughs> ไลบรารี โหมันเป็นทริคนะ อ๋อ เฮ้ยสุดจัดมุมนี้
เห็นปะเห็นปะ
ไว้ในห้องเล็กหนึ่งแล้วก็หลังสโนว์หนึ่ง
มุมโปลีพี่
เฮ้ยโปรลีก
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วโอเคโอเค
ห้องวายมีตัวหนึ่ง
นี่อยู่หลังนี่พี่ปิงสอง
ห้องเล็กห้องเล็กตัวหนึ่ง
สโมกหนาจัด
One Op 4 remaining.
ห้องเล็กอยู่ขวาตัวหนึ่ง
สุดท้ายห้องเล็ก
ผมล็อกห้องเล็กอยู่
เฮ้ย
ระวังได้นะ
ไปวายแล้วปะ
เจ็บมากเจ็บมากซินเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Op 4 neutralized.
จอห์นวิก
Mission successful.
<laughs> ไม่ต้องเล่นดีครับปั่นเอาก็ <laughs> งอ โอ้อันเดียวพอ
5 seconds to insertion.
เฮ้ย
Bomb locations are secure.
โคตร เท่เลยครับ อะ ท่านหลอดละหวานมาแต่ไกล ให้ทีนี้มีท่านหลอดด้วย ใส่เชือก เฮ้ย
เอ้ยบันไดโซ
Op 4 located a bomb.
มันมาแล้ว
Protect it.
แอดครึ่งหลอด เฮ้ยไม่ล้มหรอล้มสุดยอด
แอดตายแอด
บันไดออกของบันไดนี้เรียกว่าบันไดเลยนะ บันไดกระจก
Op 4 last stop standing.
กำลังชิวๆเลยเมื่อกี้กำลังชิวๆเลย
เดี๋ยวเอาโดนออกให้ อยู่ตรงนี้อยู่ มุมหน้าต่าง
เฮ้ย เฮ้ยว่ะมาดูไดมอนด์ยิงกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย
มันดับ
You have been spotted.
เฮ้ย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  เฮ้ยเอาละครับหิวคีวีสปอร์ตเรียบร้อยครับผม
You have been spotted by hostiles. Op 4 eliminated.
โอ้ยเมาส์สั่น
Mission successful.
ไอ้อุ้ยเมาส์สั่นเมาส์สั่นของจริงจะจัด แกจะวิ่งเร็วกว่าฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันต้องไวกว่าแก
Advise, a bomb location has been compromised.
กดก่อนนะเนี่ย ตึมตึมตึม อะบันไดบูมา
กระลาดเข้าใช่ไหม
โทเฟียบันไดบู กำลังวิ่งเลยมันมาไงวะ ก็จะมาวิ่งแบบเท่ๆเลยเมื่อกี้จะแบบเล่นไอ้นี่วิ่งออกมา เพลินเพลิน
One friendly remaining.
บันไดเมนพี่
เออ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
ที่ว่าหันศัตรูได้ <laughs> พวกเขาไม่ใช่คน หันปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหนี่ถ้าคนจริงนะปุ๊บปุ๊บ <laughs> คือคนจริงคงงงอ่ะผมแบบ พี่มึนหัวไหมครับ <laughs> อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างงี้นะ ผมจะเล่นตัวที่เป็นตัวละครหลักผมแล้วผมจะไปวางระเบิดนะครับผมจะ ฟิตฟิต พอ จริงๆมาจริงๆมา
ช่องโดนแตก
จริงๆมา ฮะ นี่อะไรอ่ะบลูอีกแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบผ่านหน้าไปอ่ะผมก็แบบเมื่อกี้อะไรอ่ะ ผีหลอกแล้วแม่งก็เดินมาโห
บูตายยังพี่
สุดยอดบูตายไปแล้ว มือสั่นมือสั่น กล้องสั่นผมกล้องสั่น
แถวเวสต์เมนบ้างเว้ย
โอ้ย
สปอม
มาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
Spotted.
เอ้ยเอ้ยหิวเว้ย ระเบิดเวลา อุ้ย
Friendly, last operator standing.
อุ้ย
เฮ้ย
อี
เฮ้ยอยานะ
เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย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 เอามา คุณเหลือเวลา20 วิแล้ว
ยังอยู่เมน
เร่งมือเลยครับ มาดิมาดิมาติ๊กกันดิไอ้มาดิติ๊กไม่หยุดติ๊กไม่หยุด
15 seconds left.
สุดย
Op 4
เย้สวยงามครับ
successful.
อด
พี่ท็อปติดเล่นอ่ะเห็นปะ
ติดเล่นอะไรวะ
เล่น Rainbow Six ไงครับ
เออ
สุดยอด
ใช่แล้ว
สุดยอดเชียบ
ฉาบ
ยอดนะผม
อันนี้หิวอะอยากกินกล้วยฉาบ
ว้าว